สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดหันข้างสร้างโรงเรียน องค์นี้เป็นหนึ่งโค้ดนะครับ อ่าหนึ่งโค้ดนะครับก็จะมีวงเดือนเห็นไหมครับ เส้นวงเดือนคมๆอ่านี่นะครับ เส้นวงเดือนนะครับ เราจะตอกหนึ่งโค้ดนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะครับ นี่จะมีกลุ่มผดแล้วจะมีเส้นตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ อ่า นะครับ และหนึ่งโค้ดนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัดตัวตัดหนึ่งโค้ดนะ ตรงหน้าหลวงปู่นะครับ จะมีเส้นคมๆนี่เห็นไหม อ่า ดูกันเลยนะครับ หนึ่งโค้ดกับสองโค้ดตัดคนละตัวนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ เส้นวงเดือนจะคมๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ นี่ตอกหนึ่งโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มี อ่า โอเคนะ ด้านหลังนะครับ เห็นครับ ตรงนี้จะมีเนื้อนูนขึ้นมา อ่า นะครับ นี่ หนึ่งโค้ดก็สองโค้ดตัดคนละตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ดูนะ นี่นะครับ เห็นครับ ตรงนี้ก็จะตัดขาด เห็นไหมครับ นี่ อ่า ไล่มานะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ยาวๆตรงหน้าหลวงปู่นะ ตรงคางพอดีเลยครับ นี่ เส้นยาวๆนะครับ นี่ อ่า โอเคนะ แล้วนี่ครับ ตัดขาดเป็นมุมบ้าง นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ อ่า ตรงนี้สำคัญนะ นี่ครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะตัดหักตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้หนึ่งโค้ดนะ เห็นไหมครับ นี่ จะตัดหักเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ตัดขาดสุดเลยนะครับ อ่า โอเคนะ นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ